بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้ ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเป็นสุนนะห์แบบฉบับที่ดีสำหรับ มุสลิมีนผู้ที่ศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชาติทั้งหมดนะครับ หนึ่งในแบบอย่างที่ดีที่ท่านนบีได้ปฏิบัติเอาไว้นะครับเพื่อเราจะได้ปฏิบัติตามแบบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือ มารยาทต่างๆเกี่ยวกับการนอนนะครับท่านนบีได้ได้กล่าวได้บอกไว้นะครับเกี่ยวกับการเตรียมตัวสำหรับการที่เราจะนอนแต่ละครั้ง หนึ่งในนั้นก็คือการกล่าวดุอาบทดุอาที่เราควรที่จะกล่าวขณะที่เราจะนอนนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่ท่านจะนอนท่านก็จะ เอามือมารวมกันนะครับแล้วท่านก็จะกล่าว กุลสามกุลก็กุลอาอูซุบิร็อบบิล ฟะลัก กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดกุลอาอูซุบิร็อบบินนาสนะครับเราจะกล่าวโดยที่เอาเอามือเนี่ยนะครับมารวมกันแล้วกล่าว บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด กุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักแล้วก็กุลอาอูซุบิร็อบบินนาสสามซูเราะห์เนี่ยเราก็อ่านเสร็จแล้วก็เป่า ลงบนฝ่ามือ หลังจากเป่าเสร็จแล้วก็เอามาลูบใบหน้าลูบศีรษะแล้วก็เรือนร่างของเราเท่าที่จะลูบได้ แล้วก็ปฏิบัติอย่างนี้สามครั้งด้วยกันครั้งที่สองเราก็อ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด กุลอาบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลอาอูซุบิร็อบบินนาสกล่าวเสร็จแล้วก็เป่าลงบนฝ่ามือแล้วก็ลูบใบหน้า ลูบศีรษะแล้วก็พร้อมลำตัวทำอย่างนี้สามครั้ง หรือเราอ่านจะอ่าน ซูเราะห์เดียวสามครั้ง ยกมือขึ้นมานะครับแล้วก็อ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอ่านอย่างเนี้ยสามครั้งแล้วก็เป่าลูบใบหน้าศีรษะและลำตัวครั้งที่สองก็คือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักสามครั้งเสร็จก็เป่าลูบใบหน้าศีรษะและก็ลำตัว นะครับครั้งที่ครั้งที่สามก็บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลอาอูซุบิร็อบบินนาสสามครั้งเสร็จแล้วเป่าแล้วก็ลูบ ทำอย่างนี้นะครับก็ นี่คือการเป่าและอ่าน แล้วก็ลูบลำตัวของเรา หลังจากนั้นเราก็อ่านอายะกุรซีนะครับอายะกุรซีอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยุมจนกระทั่งจบ และเราก็กล่าว ซุบฮานัลลอฮ์สามสิบสามครั้งอัลฮัมดุลิลละห์สามสิบสามครั้งอัลลอฮุอักบัรสามสิบสามครั้งก็ครบหนึ่งร้อยครั้ง ซุบฮานัลลอฮ์เนี่ยกล่าวกับนิ้วนะครับเรานับนับจากข้อนิ้วซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์สามสิบสามครั้งก็คือ สองรอบของการนับ นิ้วนิ้วมือของเรานะครับซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์สามสิบสามครั้งแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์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 สามสิบสามครั้ง แล้วก็อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรสามสิบสี่ครั้งก็จะครบร้อยครั้ง หลังจากนั้นเราก็กล่าวดุอาบทดุอาก่อนที่เราจะนอนก็กล่าวว่าบิสมิกัลลอฮุมมะอามูตุวะอะฮยา บิสมิกัลลอฮุมมะอามูตุวะอะฮยา บิสมิกัลลอฮุมมะอามูตุ วะอะฮยาหมายความว่าด้วยพระนามของอัลลอฮ์ด้วยพระนามของพระองค์ที่ฉัน จะมีจะนอนนอนตรงนี้คือใช้แทนความตายการนอนหนึ่งมันก็เป็นการตายย่อยๆนั่นเองนะครับคนนอนหลับไปก็เหมือนกับคนที่ไม่รู้สึกอะไรเปรียบกับการตาย นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นการนอนหรือการ ตายจริงๆของเราเนี่ย เพื่ออัลลอฮ์นะครับให้เป็นไป ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอะฮยาและการมีชีวิตของเราเนี่ยขอให้เป็นไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนี่ก็เป็น แบบของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่จะเตรียมตัวก่อนที่เราจะนอน ในขณะที่นอนนี้เราก็อาจจะเริ่มเริ่มต้นด้วยกับการที่นอนตะแคงขวาหันหน้าไปทางกิบลัตนะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นแบบของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเราท่านทั้งหลายจะได้ เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีสู่ความสำเร็จที่แท้จริงทั้งดุนยาและวันอาคิเราะห์นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์